สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการใช้ do go และ play กับการเล่นกีฬาประเภทต่างๆกันนะคะ Do do จะใช้กับกีฬาหรือกิจกรรมสันทนาการที่เล่นเพื่อพักผ่อน กีฬาที่เล่นได้เพียงลำพังไม่ต้องเล่นเป็นทีม ไม่ใช้ลูกบอล เช่น Do ballet Do aerobics Do exercise Do yoga Do kung fu Do judo เป็นต้น Go Go จะใช้กับกีฬาหรือกิจกรรมที่ลงท้ายด้วย ng ซึ่งคำกริยา go จะสื่อถึงว่าไปเล่นที่ไหน และเล่นกีฬานี้ เช่น go fishing go swimming go snowboarding go driving go running go dancing Play โดยปกติทั่วไปแล้ว Play จะใช้กับกีฬาที่เล่นเป็นทีม มีกฎ กติกา เกม และเป็นกีฬาที่ใช้ลูกบอล เช่น Play badminton Play volleyball Play rugby Play tennis Play baseball และ Play football เป็นต้น หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำให้เด็กๆเข้าใจการใช้ do go และ play กับกีฬาประเภทต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย